คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียเด้อค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้น้ำเชียสิพาไปตามแนวทางของพระธุดงค์ไทยใหญ่เด้อค่ะท่านผู้ชมอ่าปู่เพิ่นก็ปล่อยให้น้ำเชียงวดวังหันเพิ่นก็เข้าอ่าตรงๆเลยเด้อค่ะแต่ว่าเพิ่นให้สี่หกเจ็ดค่ะท่านผู้ชมอ่าถ้าพี่น้องตัดเลนก็ได้อยู่ค่ะหกเจ็ดค่ะ ขึ้นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขของปูน้ำเชี่ยก็ขอกราบขอบพระคุณปูที่เมตตาตัวเลขให้ทางช่องอ่าน้ำเชี่ยเด้อค่ะ ปุมาเปิดศักราชแรกกับเขาเลยเนาะค่ะเนาะค่ะเลขปูเป็นเลขนางเอาปูวาค่ะท่านผู้ชมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำเชี่ยในเด้อค่ะ เลขมีเขามีหลุดพิจารณาเบิ่งเอาเด้อค่ะ ผู้เพิ่นบ่ถือกะบ่ต้องเสียใจเด้อค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยก็บ่ถือคือกันค่ะ แต่ว่าก็บอกว่าบ่ให้เสียใจเจ้าของก็เสียใจนิดๆอยู่ค่ะ เพราะว่าเขียนไว้แล้วเป็นหมดทุกท่านเนาะค่ะ เป็นหมดทุกคนกำอยู่มือเจ้ารออยู่สิไปซื้อกะลืมเขียนไว้แล้วก็กำถิ่มค่ะ สิเป็นคือน้ำเชี่ยหลายคนหลายท่านอยู่ดีค่ะท่านผู้ชมค่ะกะสู้กันไหมค่ะท่านผู้ชมกองฉลากเขาบ่ทันได้เซาขายค่ะ เอาค่ะ ไปรับชมรับฟังปูกันเลยเด้อค่ะ
อาเจริญพรคุณโยมนำเชีย
ปูกราบนมัสการค่ะ
อาเจริญพร
ค่ะ ปูพี่น้องโทรไปหลายบ่ล่ะค่ะ ปู
กะมีตัวลังเทือก็บอกว่าเมื่อยเด้ออย่าโทรมาเด้อเมื่อยเมื่อยก็เลยเขาเจ้าก็เว้ามุเว้าง่ายอยู่ดอก
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ก็เลยบอกว่าโอ้ยน้ำเชียโทรมาเนาะบัดนี้เพิ่นบอกว่าปู่ไปให้เทียที่แรกให้สี่หกเจ็ดได้ว่าซั่นว่า
ค่ะ
เขาเจ้าก็บอกโอ้ยเสียดายว่าซั่น
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าบุญนั่นล่ะบุญโยมกับน้ำเชี่ยมันถือกันก็เลยว่าจังซี่
ค่ะ ค่ะ
บุญไผบุญมั่นตัวก็เลยว่าจังซี่บุญมันค้ำกัน
ค่ะปู
อ้าวงวดนี้บ่ได้งวดหน้าก็มีอย่าซื้อหลายเด้อคุณโยมเด้อก็บอกโยม
ค่ะ
เออเฮาคอยซื้อไปมันบ่เหมือนเทียเดียวดอกหวยนั่นน่ะโชคกันน่ะ
ค่ะ แม่นอยู่ค่ะปู่
เออก็บอกโยมเอาบัดนี้สิเอาให้เด้อบัดนี้เด้อฟังเด้อ
ค่ะ
ฟังว่าคนสิมีโชคถูกหวยรวยทรัพย์ไปเนี่ยมื้อนั้นเนาะไปถวายไปถวายระฆังเอ่อไปวันที่สิบไปวันที่
ค่ะ
ไปวันที่สิบห้าบ้านหนองขามเคยหลวงปู่เคยไปนั่งได้สามโต
ค่ะ
ก็เลยไปประกาศว่า โยม เลขเอ่อรถที่ อ่าใส่ระฆังไปนั่น หกสองสามศูนย์เด้อ แต่บัดนี้ รถคัน นั่นปัด อ่ายางออก เลยเมื่อคืนนี่มีนิมิตเห็นเด้
ค่ะปู่
นะ นิมิตเห็น เอ่อ ไก่ ไก่ไก่กับไก่แม่
ไก่แม่
ไก่เนี่ยมันเป็นถ้าโตแม่เนี่ยมันสิเป็นซีเด้ แต่ว่าหลวงปู่ว่า
สี่
งวดก่อนนั่นงวดวันออกแปด หกเจ็ดนั่นหลวงปู่ฝันว่า อ่าจับปลาหอมาเนาะ
ค่ะ
น้ำหลวงปู่ก็เป็นเจ็ดแม่นบ่
ค่ะปู่
นะ โยมเพิ่นว่าโอ้ยหลวงปู่ฝันถึงแต่ว่าหลวงปู่ตีบ่เป็น
ค่ะ
แต่บัดนี้ฝันเมื่อคืนนิมิตเห็นนางตองวด ขอองค์เทพเพิ่น ขอเทวดาเพิ่นขอพระภูมิเจ้าที่มาสร้าง ความดีความงามให้ญาติโยมในเด้อ
ค่ะปู่
ญาติโยมกำลังทุกข์ กำลังทุกข์กำลังยากอ่ะก็ เลยนิมิตเห็นไก่เหาะมา ไก่เหาะมาสองโตเลยเตียวห้าสี่สอง
ห้าสี่สอง
ไก่เหาะมาเลยเลยตีเอาห้าสี่สองเด้อน้ำเชี่ยเด้อ
ค่ะ
แต่ว่าบัดนี้ข้างล่างนั่น หกสองเด้อ
ข้างล่างหกสอง
แม่นข้างล่างหกสอง
ค่ะ ข้างล่าง
ดังนั้นก็บอกเทียเดียวเพราะว่าน้ำเชี่ยเป็นคนมีบุญมีวาสนาแต่ว่าทุกคนก็มีบุญวาสนาแต่มันต่างกันในน้ำเชี่ย
ค่ะ ค่ะ
คนเฮาน้ำเชี่ยเป็นคนมีบุญวาสนาหนึ่งโหเฮงก็งาม
ค่ะ
ข้อที่สอง การเว้าการจาเนี่ย กับพ่อเบิงแต่ว่ามันบ่ถือใจคนเด้อลูกเด้อเป็นบางข้อบางคราว
ค่ะ
เฮาคิดดีเขาคิดร้าย ลางเที่ยเฮาอยากให้เขาดีเขาก็ว่าบ่ดีก็มี
ค่ะ
ดังนั้นลูกทำงานตัวเนี่ย ลูกต้องมีหูหนักใจหนักเด้อ
ค่ะ
ถ้าลูกหูหนักใจหนักนะลูกสิมีความสุข อย่าไปติดใจคนคนเฮา คนเฮามีถูกกับมีผิด แต่ว่าดีทุกคน น้ำเชี่ยมีบุญหลายคือเอาสะพานบุญไปให้เขาไต่
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเขาไต่แล้วบุญเขาเกิดนี่มันก็สิถูกมีโชคมีชัย หลวงปู่เองก็อยากให้ทุกคนมีความสุข ถ้าทุกคน คิดดีคิดพอประมาณค่อยๆคิดไป ทำบุญทำทานให้เจ้าของ ทำบุญให้เจ้าของแปลว่าคิดดีคิดดีกับผู้อื่นค่อยๆคิดดีไปบารมีก็สิเกิดหวยก็สิถูก
ค่ะ
โชคก็สิเข้ามาอันนี้คือตามหลักพระพุทธศาสนาพุทธเจ้าสอน แต่ว่าเป็นอย่างเฮาบอกแล้วเขาบ่มีโชคเขาบ่ซื้อ
ค่ะ
เพราะว่ามีโชคแต่บ่มีชัย ชัยก็คือชัยชัยชนะทั้งปวง
ค่ะ
คนเกิดมาเนี่ย ชั่วจะรู้ขันถอมาลงมาเสงมาเมียมาแม่บอกลังกาจอกุล เป็นบุญมัดสุคนแต่ว่าบุญมันต่างบุญในน้ำเชี่ย
ค่ะปู่
ดังนั้นจึงบอกว่า พุทธศาสนาค่าล้ำเลิศประเสริฐยิ่ง เป็นสัจจริงทุกสิ่งอย่านิ่งเฉย เมื่อพบแล้วรัตนะอย่าละเลยมัวเฉยหมดโอกาสพลาดของดี คือน้ำเจ้าของดีไปให้เขาแต่บุญเขาบ่ถึงบุญเอฟซีบ่ถึง บุญบารมียังว่าท่านเกิดแต่อย่าท้อใจ ท้อใจอย่าถอย บุญกุศลมันบ่แม่นว่าสิอยู่กับน้ำเชี่ยหมดหรอกคนถูกก็มีคนบ่ถูกก็มี
ค่ะ
แต่ว่าบุญน้ำเชี่ยเนี่ยเป็นบุญเทวดาลูกสู่ไป เอาหลวงปู่ฝันท่งว่าน้ำเชี่ยสิมีความสุขคือเดือนพฤษภาคือเดือนหก
สา
มันสิเห็นคือหลวงปู่
ธุ
เบิ่งไว้บ่แต่ว่าหลวงปู่ฟันธงเด้อลูกว่าน้ำเชี่ยสิมีความสุข
ค่ะ
อ่าสุขไปเรื่อยๆอันนี้ดวงไผดวงมัน ดังนั้น ขอบอก เอฟ ซี ทุกคนญาติโยมทุกคนลูกหลานทุกคนเด้อ
ค่ะ
ว่าบุญไผบุญมัน สิเฮ็ดคือน้ำเชี่ยกับบ่ได้บางดวง แต่ว่าเพียรพยายาม อยากให้ลูกให้หลานสุขโศกทุกคนนั่นล่ะ เอาบัดนี้อวยพรแน่ เอาก่อนสิอวยพรนี่น้ำเชี่ยกะ อยากถามหยังหลวงปู่อีกบัดนี้ขอเจริญพร
อยากถามว่างวดนี้ก็ให้เข้าคือเก่าเด้อปู่
เอางวดนี้ให้ข่าวละน้ำเชี่ย
ค่ะ
แต่ว่าถ้า ถ้าจังใดหลวงปู่ก็สิให้เข้าเด้อ
<laughs>
ให้เข้าอีกสิอุ้มน้ำสิซอยบุญน้ำเชื่อน้ำเชื่อนี่มีแต่ความสุข
ค่ะ
แต่ว่าขอบอกไว้ว่า เอฟ ซี ทุกคนที่มาดูดวง ถ้าบ่ทรงคู่ค่ายให้หลวงปู่ก็อย่าคิดหลาย เพราะว่าบุญกุศลเท่านั้นล่ะที่จะหลวงปู่กะ กะเว้าให้ญาติให้โยมฟัง
ค่ะ
เมื่อดูดวงดูโชคดูหมานแล้วถ้าไปคิดหลายมันก็คือความทุกข์
ค่ะ
แต่ว่าถึงว่าสิบ่อ่ามีปัจจัยส่ง ค่าคู่จักมือหนึ่งลูกมีลูกก็ส่งก็ได้อย่าไปกังวลใจเลย
อ
ดังนั้นหลวงปู่ที่
ื ม
รับอ่า ตามกำลังศรัทธาผู้ที่ส่งเข้ามาในบัญชีของหลวงปู่ตามกำลังตามความคิด ตามบุญวาสนาตามเงินตามทองที่มีอย่าทำเกินบุญ อย่าสร้างเกินได้อย่ากินเกินมี ลูกก็มีความสุข
อืม ค่ะ
มีน้อย ท่านหน่อยบุญว่าบุญว่าลายยาฟาวาเมนท่านติบกระไดไปนาจงเจริญเพิ่นยังว่าเด้
ค่ะ
น้ำเชี่ย
ค่ะ
เอาละงวดนี้หลวงปู่เองก็ให้ลูกให้หลานทุกคน เอฟซีทุกคนมาเด้อ
ค่ะ
เอาละผู้ที่มาทำบุญกับหลวงปู่คนละน้อยสองน้อยตามกำลังศรัทธานั่น ขอเราเทพเทวดา สิบหกชั้นพรหม สิบห้าชั้นฟ้าสิบสี่ชั้นดินนั่นน่ะ ปกปักรักษาครอบครัวของลูกๆหลานๆที่ทำบุญกับหลวงปู่เด้อ ให้ประสบโชคดีมีชัยให้ลูกคิดดีทำดีก็ค่อยทำค่อยๆคิดค่อยๆซื้อ ซื้อแล้วก็อย่าซื้อหลาย ซื้อพอประมาณเด้อลูกเด้อ
ค่ะปู่
เอาอวยพรให้โชคดีกันแล้วกันขอเจริญพร
สาธุค่ะปู่น้ำเชี่ยอ่ากราบนมัสการค่ะปู่
เอามีความเจริญกันแล้วกัน
สาธุค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมอ่าเลขปู่ก็ได้แล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ งวดว่าหันเพิ่นก็ให้อ่าคลิปแรกก็คือ สี่ หก เจ็ดค่ะท่านผู้ชม เพิ่นให้เลขบ่หลายค่ะเลขนั่งเอาพี่น้องก็ตัดเอาค่ะท่านผู้ชม แล้วก็งวดนี้เพิ่นก็ให้มาคือห้าสี่สอง เพิ่นก็บอกว่าข้างล่างหกสอง แต่ว่าเลขนั่งเอามันบ่แม่นเลขคำนวณพี่น้องสามารถ ซื้อล่างซื้อบนได้เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้น้ำเชี่ยก็ขออวยพรให้พี่น้องถือคือเก่าเด้อค่ะเงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ที่เพิ่นติดตามทางช่อง YouTube น้ำเชี่ยกับเก่ามาเชี่ยถูกหวยรวยเงินไปน้ำกันทุกๆงวดเด้อค่ะพ่อใหญ่แม่ใหญ่สำหรับคลิปนี้น้ำเชี่ยค่ะสวัสดีค่ะ